สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่น่ารักของมานาทุกท่านค่ะ มาลุ้นกันอีกแล้วนะคะ ลุ้นของหนักอีกแล้วค่ะ กล่องนี้ก็หนักมากนะคะ มาดูกันดูค่ะ ว่าป้านาจะมีอะไรมา มาได้แบ่งปันอีกนะคะ ช่วงนี้สองวันนี้ ป้านาทำงานหนักค่ะ หนักมาก ค่ะ มาเป็นกระสอบกันอีกแล้วนะคะท่าน นี่เลย นะคะ โอ้โห หนักอึ๊บ เทเลยค่ะ หนักมากอุ้ย ค่ะ นี่นะคะ เหรียญนี้นะคะ มาเป็นกระสอบอึ๊บ ค่ะ หนัก หน้าหน้าถุงจะเป็น เหรียญกระสาบสิบบาทจำนวน หนึ่ง หนึ่งพันเหรียญราคาหนึ่งหมื่นบาทกรมธนารักษ์เนี่ยค่ะอันถุงถ้าเหรียญไม่ผ่านใช้ถุงเขาจะไม่มีคาดจะเป็นถุงเรียบแบบนี้นะคะถ้าเป็นถุงเหรียญเก่าเหรียญผ่านใช้ก้นถุงนี่เขาจะมีคาด ค่ะมาชมกันนะคะว่ามีเหรียญอะไร อุ้ย อุ้ย ต้องร้องอุ้ยเลย เป็นเหรียญใหม่นะคะเหรียญ ยู เอ็น ซี เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะคะท่านเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นเหรียญเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะคะ หน้าถุง อ๋อไม่มีหน้าถุงอ้อเหรียญรุ่นนี้จะไม่มีหน้าถุงค่ะป้าจำได้ละ เนี่ยค่ะเหรียญสิบบาทนะคะ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีสุดท้ายของ รัชกาลที่เก้าค่ะโอ้โหสิบบาทปีหกสิบมี เอฟ ซี ป้านาถหลายท่านเลยที่ที่สั่งไว้นะคะเดี๋ยว ป้านาถก็จะต้องส่งค่ะต้องแพ็คส่งหลายท่านค่ะสั่งไว้ค่ะ มีออเดอร์ป้านาถเคยหาแล้วไม่ได้นะคะหาให้เขาไม่ได้วันนี้ป้านาถได้แล้วมีแล้วนะคะท่านที่เคยสั่งไว้นะคะสิบบาท ไม่ผ่านการใช้งานปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ กี่ถุงล่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า ห หก เจ็ด แปด เก้าถุงอ๋อแสดงว่าเขาเก็บไว้ถุงหนึ่งเขาเก็บเขาแกะแล้วเขาเก็บไว้ถุงหนึ่งเขาให้ป้านาถมาเก้าถุงค่ะ เนี่ยค่ะสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะปีสิ้นสุดของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะและเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะคะสวยวิ้งค่ะ นะคะเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเป็นเหรียญสวยค่ะ ควรค่าแก่การเก็บ สะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเนี่ยค่ะสิบบาทปีสองห้า หกศูนย์ สิบบาทปีสองห้าหกศูนย์จำนวนการผลิตนะคะถึงจะจำนวนการผลิตเยอะแต่เป็นปี ที่มีคุณค่าแก่การทรงจำค่ะคือปีสุดท้ายสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะภูมิพลอดุลยเดชของเราอะนะคะ รัชกาลที่เก้าอะค่ะ ปีสุดท้ายสิ้นสุดในรัชกาลที่เก้านะคะ ปีสองห้าหกศูนย์จำนวนผลิต สองร้อยแปดล้านเหรียญค่ะ จำนวนผลิตสองร้อยแปดล้านเหรียญค่ะจำนวนผลิตไม่น้อยนะคะ จำนวนผลิตไม่น้อยแต่ที่สำคัญคือเป็นปีสุดท้ายของ รัชกาลที่เก้า แล้วต่อจากหกสิบก็ไม่มีแล้วไม่มีเป็นรัชกาลที่เก้าแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นรัชกาล ที่สิบ ค่ะของปีหกหนึ่งนะคะหกสิบก็จะสิ้นสุดลงแค่ รัชกาลที่เก้าก็จะสิ้นสุดลงที่ที่ปีสองห้าหกศูนย์ เพราะฉะนั้นเป็นปีสุดท้าย เราก็จะต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมคะสุดท้ายของรัชกาลที่เก้าคือไม่มีอีกแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็ไม่มีอีกแล้วต่อจากต่อจากหกสิบนี่ก็คือไม่มีอีกแล้วใช่ไหมคะ ก็เออ เป็นเป็นอีกเหรียญที่พศที่มีคุณค่าแก่การเก็บ สะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะ สองห้าหกศูนย์ค่ะ ป้านาถได้มาทั้งหมด เก้าถุงเก้าถุงป้านาถก็จะต้องเก็บไว้คนเดียวอย่างน้อยก็ถุงหรือสองถุงนะคะแล้วที่เหลือก็จะแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ แบ่งปันเอาไปสะสมอะค่ะนะคะสะสมเป็นสะสมเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานใช่ไหมคะยิ่งนานวันยิ่งจะมีค่า เอ่อเหรียญไม่ผ่านใช้กับผ่านใช้ราคาแตกต่างกันเยอะมากค่ะอย่างเช่น เหรียญพศ ก่อนๆนี้ที่ผ่านๆมานะคะถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ราคา จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปแต่เหรียญผ่านใช้ก็จะอยู่ที่สิบกว่าบาทค่ะราคาเขาแต่งกันแตกต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเก็บเหรียญไม่ผ่านใช้ค่ะคืออนาคตมีแน่นอนค่ะอนาคตรุ่งเลยถ้าเก็บไว้เยอะนะคะคนที่เก็บเหรียญไม่ผ่านใช้ไว้เยอะนะแล้วอีกหน่อยแกะออกมาขายเป็นเหรียญเหรียญละเป็นหลักร้อยนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ค่ะที่พูดมาเนี่ยค่ะเป็นไปได้แล้วเคยเห็น มีคนทำมาแล้วค่ะอย่างเช่นปีห้าสามเขายกถุงไว้แบบนี้นะคะแล้วพอขายนะตอนขายนะคะเขาจะแกะมาขายเป็นเหรียญ ค่ะใส่ตลับ จะได้ราคามากเลยค่ะ รวยเลยแหละ สำหรับวิดีโอ สิบบาทไม่ผ่านใช้ปีสองห้า หกศูนย์ วิดีโอคลิปนี้นะคะป้านาถขอ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะไว้ แล้วป้านาถจะมี อะไรใหม่ๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ กดติดตามป้านาถนะคะกดติดตามป้านาถแล้วท่านก็จะได้รับ ข่าวสารจากป้านาถนะคะความรู้บ้างบันเทิงบ้างค่ะเล็กๆน้อยๆแบ่งปันบ้างนะคะ ค่ะ เอ่อ สี่หนึ่งกับสี่สองบอกเลยว่ายังรับอยู่นะคะสิบบาทนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งและสิบบาทปีสองห้าสี่สองป้านาถยังรับอยู่นะคะ ทักไลน์ป้านาถมาเลยนะคะไลน์ป้านาถคือศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้าค่ะเนี่ยเจอเลยข้างฝาบ้านเนี่ยค่ะ ศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้านะคะเบอร์ป้านาถนะคะเบอร์ไลน์นะคะไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะคะพอโทรมาป้านาถไม่ได้รับ ค่ะ ทักไลน์มาค่ะทักไลน์มาส่งข้อความมานะคะทักแชทคุยกันทางไลน์นะคะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่กรุณารับชม ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ